อัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มาดูข้อแรกก่อนนะ ต้องการเขียน algorithm นะครับ หาผลต่างของตัวเลข 2จำนวนทางแป้นพิมพ์ ผลต่างในเครื่องหมายอะไรฟอร์ด บวกลบคูณหาร โปรแกรมหาผลต่างของตัวเลข 2จำนวนทางแป้นพิมพ์ ถ้าผลต่างนะ มันมีคำว่าถ้าจำได้ไหมถ้าผลต่างมีค่ามากกว่า 10 ให้แสดงที่จอภาพว่าสีเขียว ถ้าไม่ใช่ให้แสดงจอภาพว่าสีแดง ตรงนี้ ฝั่งทางด้านสีชมพูตรงนี้นะ จะเป็น pseudocode ที่เขาเขียนมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าเขียนไม่ถูกลำดับ เราจะต้องเอา pseudocode ฝั่งนี้มาเขียนให้เป็นลำดับที่ถูกต้องใหม่นะ วิธีการสังเกตน้องก็ต้องไปสังเกตตรงนี้ด้วย นี่เห็นไหมสังเกต flowchart ด้วย
ครับ
flowchart เห็นไหมครับ flowchart มันมีขั้นตอนอยู่จำได้ไหมถ้าเป็น flowchart ลักษณะ flowchart ที่ข้อ 1 2 3 4 ตัวที่ 4 นะ flowchart ตัวที่ 4 จะต้องมีคำว่าอะไรนะ ถ้า
ทางเลือก
มันเป็นทางเลือกต้องมีคำว่าขึ้นต้นด้วยว่าคำว่าถ้า
ถ้า
โอเค ดูข้อแรกก่อนนะ ดูข้อแรก เริ่มต้นคำนวณเริ่มต้นเสร็จแล้วไปคำนวณคำนวณเสร็จแล้วจบ การเรียงลำดับถูกต้องไหม ฝั่งนี้ฝั่งสีชมพู
ฟังพูดบ่ถูกครับ ต้องพูดใหม่
ใช่ อันดับแรกจะต้องมีคำว่าอะไรก่อน ให้เขียนใหม่
เริ่มต้น
เริ่มต้น เริ่มต้น สุดท้ายต้องมีคำว่า
จบ
จบ อ้าว เริ่มต้นแล้วจบอ่ะ แล้วเราจะทำอะไรต่อไปในบรรทัดที่2
อืม
สังเกต flowchart เห็นไหมสังเกต flowchart ข้อ
รับค่า x ค่า y
2 เห็นไหม flowchart อันที่
ครับ
2 คืออะไรนะ
รับค่า x
ถูกต้อง รับค่า x และอะไร นี่ ตรงนี้
y
และรับค่า y พอรับค่า การรับค่าจะตรงกับกระบวนการทางคอมพิวเตอร์คือ input นะ input เสร็จแล้วไป
Process
process เสร็จแล้วก็ต้องไป output
Output
input เนี่ยมันจะมีคำว่ารับ รับ รับ รับเนี่ย input นะพอรับแล้วไป process process น่าจะเป็นคำว่าอะไรดีครับ ดูตรงนี้
คำนวณ
คำนวณ มีไหมคำนวณ มีนะครับ คำนวณ คำนวณด้วยอะไร ตรงนี้ เอาฝั่งตรงนี้มาตอบเลย ด้วย sum
Sum เท่ากับ
เท่ากับ x ลบ
x ลบ y
y โออันนี้สัญลักษณ์ของ flowchart ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ต่อไป flowchart อันที่ 4 คืออันนี้ละ นี่ เห็นไหมเนี่ย สัญลักษณ์ flowchart สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดตรงกับคำว่าถ้าใช่ไหม ตรงไหนมีคำว่าถ้า 4จะ
บรรทัด ถ้า sum
ถ้า sum ถ้า sum เป็นยังไงมากกว่า
มากกว่า10
10เห็นไหมเดี๋ยวนี้เราไปอยู่ตรงไหนละถ้า sum มากกว่า10นี่ไปอยู่ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เห็นไหมเห็นหาผลต่างนี่เนาะถ้า sum มากกว่า10นี่ตรงนี้ละเรามาอยู่ตรงนี้ถ้าเนี่ยเห็นไหม ถ้า sum มากกว่า10ทำอะไร มีอยู่2ทางเลือกถ้า
เออ
sum มากกว่า10นี่มันอยู่ข้อนี้ละ ถ้า sum มากกว่า10ตรงนี้จะฟัง
ใช่กับไม่ใช่
จะเอาเข้ามาใช่หรือก่อนหรือว่าไม่ใช่ก่อน
ใช่
จะใช่หรือไม่ใช่ดูตรงนี้นี่ดูตรงนี้เห็นไหมดูโจทย์ถ้าผลต่างมีค่ามากกว่า10ถ้าใช่เห็นไหมเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะตรงนี้แล้วนะ
ครับ
ถ้าเป็นยังไงนะ
ถ้าใช่
ถ้าใช่ ถ้าใช่ ถ้าใช่
แสดงผลจอภาพสีเขียว
ถูกต้องถ้าใช่ แสดง ผล ทางจอภาพ
จอภาพสีเขียว
จอภาพคือสีเขียว ต่อไปนี่ต่อไปนี่ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ทำอะไรถ้าไม่ใช่ตรงนี้
ถ้าไม่ใช่
เขียนตรงนี้ถ้าไม่ใช่
ให้แสดงจอภาพสีแดง
ตรงนี้บรรทัดที่5 6บรรทัดที่7จะใส่คำว่าอะไร
7ใส่บรรทัดว่า ถ้าไม่ใช่ให้แสดงจอภาพสีแดง
ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ บรรทัดที่8ใส่อะไรดีบรรทัดที่8
บรรทัดที่8แสดงผลทางจอภาพ
แสดงผลทางจอภาพ จอภาพสีอะไร จอภาพสีอะไร
สีแดง
สีแดง เก่งมาก อันนี้เป็น algorithm ที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมเราก็เอาอัลกอริทึมในฝั่งของ สี เขียว ตรงนี้ เอาไปใส่ไว้ใน flowchart ตรงนี้เขาเขียนลำลองมาให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวครูเขียนตัวเลขกำกับนะ สี่ อันแรก ใส่อะไรก่อนไปก่อนเลย ข้อหนึ่งนี่ หนึ่งตรงนี้ flowchart ที่หนึ่งใส่คำว่า
เริ่ม
เริ่มต้นเริ่มต้น flowchart ที่สองใส่อะไร
บรรทัดที่2ใส่ รับค่า x และค่า y
รับค่า x และรับค่า y รับค่า x รับค่า y นะโอ้โหเขียนเยอะไปไหมเนี่ยยาวไปหน่อยสรุปได้ไหม สรุปว่าเป็นอะไร
ครับได้ครับ ค่า x ค่า y
ค่า x ค่า y เพราะว่าอะไร เพราะว่าสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมหางตัดอย่างเงี้ย มันจะตรงกับคำว่ารับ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 อยู่แล้ว ไม่ต้องเขียนเพิ่มเติมเข้าไปเนาะ
ครับ
ต่อไปพออันที่3สัญลักษณ์ flowchart อันที่3เป็นสี่เหลี่ยม จะเขียนคำว่า ดูตรงที่อัลกอริทึมที่มันถูก
คำนวณ
เขียนถูกต้อง คำนวณ คำนวณ ยาวไปไหมเนี่ย ด้วย sum โอ้โห ยาวเหยียดเลย เปลี่ยนใหม่ ทำให้มันสั้นลงเป็นสมการและก็ตัวแปรก็คือเขียนเป็น sum sum เท่ากับอะไรนี่ เท่ากับ x ลบ y นี่เขียนย่อเป็นอย่างนี้เนาะ ต่อไป flowchart ที่4จะเขียนว่าไง flowchart ที่4เอาอันก็
Flowchart ที่สี่
4
ถ้า sum มากกว่า10
ถ้า sum มากกว่า10นะ ตรงนี้เขียนถ้า sum มากกว่า10อ้าว จะทำอะไร
ใช่ แสดง
ใช่
ผลทางจอภาพสีเขียว
ถ้าใช่ ใช่ นี่เนาะ ใช่ ก็แสดงผลทางจอภาพว่าสีเขียว ตรงนี้ นี่ ถ้าไม่ใช่ล่ะ
ถ้าไม่ใช่ให้แสดงผลทางจอภาพสีแดง
สีแดง อันสุดท้าย จบ
จบ
จบ เรียบร้อย เคลียร์ก่อนข้อนี้ เคลียร์ไหมข้อนี้
ครับ
เคลียร์นะ